สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธิดาทาโร่ Love Tarot นะคะ วันนี้เราจะทำ random เขามีความปรารถนาโหยหาคุณเหลือเกินในตอนนี้เราจะไปดูกันว่าเขาคนนั้นคือใคร คนที่มีความต้องการ คนที่มีความปรารถนาโหยหาคุณมากๆในตอนนี้ และถ้าพวกคุณได้อยู่ในชีวิตของกันและกันแล้วความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้ ขอให้คุณนึกถึงหน้าเขาคนนั้น คนที่คุณอยากรู้เรื่องราวของเขา คนที่คุณมาถามถึงเพื่อพลังงานจะได้เชื่อมโยงในการเปิดไพ่ ขออนุญาตเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณ เพื่อเปิดพลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง ขอให้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนางฟ้าโปรดบอกให้ตรงให้ใช่ด้วยนะคะไพ่สามารถดูได้ทุกธาตุทุกราศีถ้าเรื่องราวที่ธิดาอ่านนะไพ่มันตรงกับคุณคลิปนี้เป็นของคุณพลังงานอาจจะสลับตัวตนกันได้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่เพื่อนๆกดเข้ามารับชมคลิปนี้ไพ่มีแรงดึงดูดกับคุณจริงๆนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักเพื่อเป็นกำลังใจให้ธิดาด้วยนะคะ เราไปดูพลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง Seven of Cups พลังงานตัวคุณในตอนนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มีความปรารถนาต้องการที่จะทำให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีและคุณมีความพยายามสู้และอดทนเป็นอย่างมากกับสิ่งที่คุณตั้งใจทำมันเพราะสิ่งสิ่งนี้คือสิ่งแรกๆที่คุณมีความปรารถนาตั้งอกตั้งใจคาดหวังมากๆกับสิ่งสิ่งนี้เหลือเกินมันต้องเกิดขึ้นจริงกับคุณคุณมีความต้องการมันมากๆถึงแม้มีอุปสรรคปัญหาไม่ค่อยจะราบรื่นแต่คุณก็ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายเหมือนกัน สิ่งนี้คือสิ่งที่คุณมีความตั้งอกตั้งใจทำมันเอาไว้เป็นอย่างดีมากๆมันกำลังจะประสบผลสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแน่นอนนะคะที่ได้ขอพลังงานตัวตนของคุณและเขาที่ผ่านมาหรือในตอนนี้พวกคุณเป็นยังไงกันคะ Six of Cups ใบแรกอ่ะคุณรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยความปรารถนามีความต้องการโหยหาสิ่งสิ่งนี้เป็นอย่างมากคุณแอบส่องแอบมองดูด้วยนะคุณมองทางตลอดเลย หรือคุณอยากพบอยากเจอใครมากๆเหลือเกินในตอนนี้คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนรักของคุณก็ได้นะ คนที่พวกคุณไม่ได้อยู่ด้วยกันในตอนนี้แน่ๆไพ่หกถ้วยขึ้นมาใบแรกมันเป็นไพ่แห่งการคืนดีหรือว่าพวกคุณทะเลาะกันหรือเปล่าแล้วคุณรอคอยให้คนคนนี้กลับมาง้อขอโอกาสคุณอยู่นั่นแหละนะ The Lover คุณมีความพิศวาสลุ่มหลงหลงไหลคิดถึงคนคนนี้โหยหาคนคนนี้อยู่เหลือเกินคุณต้องการอยากพบอยากเจอเขาอยากมีเขาอยู่ในชีวิตแล้วเลยนะ คุณมีความปรารถนาต้องการเขามากๆคุณอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้ให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีให้มันมีความมั่นคงชัดเจนไปด้วยกัน คนคนนี้คุณมีความมั่นคงต่อหัวใจคุณเหลือเกิน เขาเป็นคนที่ใช่ของคุณแล้วแหละนะ Seven of Pentacles ทุกสิ่งทุกอย่างคุณทำไว้เป็นอย่างดีมากๆแล้วคุณต้องได้รับผลตอบแทนที่ดีเหมือนกัน การรอคอยที่พวกคุณจะได้กลับมาพบมาเจอกันรอบนี้ครั้งนี้คุณจะต้องมีความสุขและมันจะต้องคุ้มค่ากับคุณเหมือนกัน Seven of Wands ตัวคุณมีความมุ่งมั่นพยายามในความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างมากเลยนะ คุณมีความสู้ไม่ถอยอ่ะ คุณต้องการเดินต่อในความสัมพันธ์เนี้ย คุณไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกัน Eight of Pentacles สิ่งที่คุณมีความอดทนพยายามทำมันเอาไว้เป็นอย่างดีมากๆมันกำลังจะส่งผลคืนกลับหาคุณแล้วจริงๆด้วยมันจะส่งผลคืนให้ชีวิตของคุณประสบผลสำเร็จมากๆคือความสำเร็จของคุณเกิดจากความพยายามมุ่งมั่นของตัวคุณเองนั่นแหละนะที่ผ่านมาคุณน่าจะมีเรื่องราวทะเลาะกันงอนกันหรือมีอุปสรรคปัญหาทั้งเรื่องงานหรือมีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายก็ตามแต่พวกคุณก็ยังเป็นคนที่ใช่ของกันและกันยังเป็นคนที่หัวใจเรียกร้องมีความต้องการกันและกันเป็นอย่างมากอยู่ มันก็ยังมีผลต่อใจมากๆเหมือนกันนั่นแหละนะ ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ง่ายไม่ราบรื่นหรอกนะเพราะมันต้องมีความอดทนใช้เวลารอคอยที่จะกลับมาอยู่เคียงข้างกันแน่ๆถึงแม้ในตอนนี้พวกคุณไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่ในชีวิตของกันและกันก็ตามแต่บอกไว้เลยว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ พวกคุณก็ยังมีกันและกันอยู่สายสัมพันธ์มันเชื่อมกันเอาไว้อยู่มันยังมีความต้องการปรารถนาอยากที่จะกลับมาดูแลใส่ใจอยากทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กันและกันมีความสุขมากมายธิดามองว่าไม่ว่ายังไงคนคนนี้เขาก็อยากจะกลับมาสานต่อความสัมพันธ์ให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วเขาอยากกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้เขาจะกลับมาสู้เขามีความปรารถนาในตัวคุณมากมายเขามีความคิดถึงคะนึงหาคุณมากๆเขามีความต้องการคุณนั่นแหละนะเขาอยากกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณเขาไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเพราะคุณคือคนที่สำคัญในหัวใจเขาเหลือเกินและความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนต่อจากนี้มันจะต้องเกิดความมั่นคงขึ้นแน่ๆถ้าพวกคุณสองคนอ่ะไม่ปล่อยมือกันง่ายๆถึงแม้จะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามารุมเร้าก็ตามแต่พวกคุณยังจับมือกันแน่นน่ะความสัมพันธ์นี้สานต่อไปถึงขั้นแต่งงานเป็นรักแท้ของกันและกันได้เลยนะเพราะมี The Lover ยังไงมันตัดกันไม่ขาดแน่นอนแต่พวกคุณต้องมีความพยายามมุ่งมั่นสู้ไปด้วยกันนั่นแหละนะคะแล้วความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นประสบผลสำเร็จมากๆธิดาขอความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาด้วยนะในตอนนี้คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะ พวกคุณบล็อกกันไปแล้วหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้อยู่ในชีวิตของกันและกันนั่นแหละนะความสัมพันธ์ของคุณสองคนไม่ได้ง่ายจริงๆมีอุปสรรคปัญหาเข้ามารุมเร้าในตอนนี้คุณมีความรู้สึกหวาดระแวงคุณมีความรู้สึกกลัวมากๆ คุณอยากให้เขากลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมีคุณให้ได้ คนคนนี้เขาก็ยังเป็นคนที่ใช่ คนที่คุณปรารถนามากๆ คนที่คุณอยากให้เขากลับมาอยู่เคียงข้างคุณแบบเนี้ย ไม่จากกันไปไหนแล้ว ตัวติดกันแบบเนี้ย มีความรักความคิดถึงห่วงหาพิศวาสลุ่มหลงหลงไหลกันเหลือเกิน คุณก็อยากให้เขากลับมาสู้เพื่อที่จะมีคุณให้ได้นั่นแหละนะ แต่ตัวคุณนั่นเหรอในตอนนี้คุณกลับมาอยู่กับจิตของตัวเองมากขึ้น มีความพยายามปล่อยวางเรื่องราวที่มันทำให้มีความเครียด มีความทุกข์ใจอ่ะ คุณพยายามลืมมันให้ได้ บางคนกลับมาฝึกจิตฝึกใจ นั่งสมาธิยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองให้สูงนั่นเอง พวกคุณสองคนน่าจะอยู่ห่างไกลกันในตอนนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันแน่ๆ แต่สามารถใช้สื่อโทรจิตสื่อหากันได้ เพราะจิตวิญญาณของพวกคุณสองคนมันเชื่อมกันเอาไว้อยู่ หรือไม่ที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของคุณและเขาไม่สามารถเปิดเผยสถานะได้ รู้กันแค่สองคน หรือคุณและเขาเป็นคนรักกันอยู่แล้ว แต่บางคนไปดึงอีกคนเข้ามาวุ่นวายทำให้เกิดความสัมพันธ์ซ้อน ความสัมพันธ์ที่ไม่มีความชัดเจน แต่ในตอนนี้ตัวคุณเป็นราชินีพระจันทร์แล้วไง คุณดูดีมีเสน่ห์สวยสง่าโดดเด่นมากๆ มันยิ่งทำให้คนคนนี้เขาคิดถึงโหยหา มีความปรารถนาในตัวคุณเหลือเกิน เขาจะต้องกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้แน่ๆ The Hangman คุณกลับมาอยู่กับตัวเองจริงๆด้วย เพราะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างทำไว้เป็นอย่างดีแล้ว คุณคิดว่าถ้าเขายังต้องการที่จะมีคุณ เขาต้องมีความสู้พยายามที่จะกลับมาขอโอกาสคุณ กลับมาอยู่เคียงข้างคุณ กลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อมีกันและกันนั่นแหละนะ เหมือนคุณตื่นรู้ทางจิตวิญญาณด้วยนะ ตัวคุณมีเซนส์มีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากๆ Knight of Cups ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีกันแค่สองคนจริงๆด้วย มีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายทำให้เกิดอุปสรรคปัญหาทางความรักเกิดขึ้น ที่ผ่านมาเขาน่าจะเป็นหนุ่มเจ้าสำราญเจ้าชู้มีแล้วอยากมีอีก มันเลยทำให้เกิดรักซ้อนซ่อนรักนั่นเอง หรือไม่คู่ของคุณสองคนก็น่าจะเป็นรักเพศเดียวกันก็ได้นะคะ ในตอนนี้คุณก็ยังเฝ้ารอคอยให้เขากลับมาเลือกคุณ เพราะคุณยังถือถ้วยความรักรอให้เขากลับมาเติมเต็ม กลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณมีความสุขอยู่นั่นแหละนะ เขาก็ยังเป็นคนที่คุณต้องการ คนที่คุณปรารถนา คุณรักคนคนนี้มากๆ คุณรักด้วยความจริงใจ และยังรออย่างมั่นคงด้วยนะ ตัวคุณน่ะสามารถรอเขาแบบสวยๆอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เพราะคุณก็กลับมารักตัวเองแล้วเหมือนกัน Six of Swords อุปสรรคปัญหาของคุณสองคนมันได้จบสิ้นลงไปแล้วแหละนะ แต่ตัวคุณก็อยากให้เขากลับมาจับมือเริ่มต้นกันใหม่สู้ไปข้างหน้าด้วยกัน ถึงแม้มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาขวางกั้น ก็อย่าได้ปล่อยมือกันง่ายๆนะ จับมือกันเอาไว้แน่นๆ เพื่อความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณต่อจากนี้มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณอยากให้เขากลับมาปรับความเข้าใจกัน กลับมาขอโอกาสทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมีกันและกันนั่นแหละนะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีบททดสอบเข้ามาแน่ๆ เพื่อให้พวกคุณได้มีความพยายามสู้พิสูจน์รักแท้นั่นเอง แต่รับรองว่าความรักครั้งนี้มันคุ้มค่าที่สุดจริงๆนะ มันคุ้มค่ากับคุณมากๆนั่นแหละนะคะ ธิดาขอความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณด้วยนะคะ ในตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ Five of Wands เขาอยากให้คุณสู้ไปด้วยกัน ถึงแม้มีความวุ่นวายขัดแย้งแย่งชิง มีคนอื่นเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็น toxic ก็ตาม เขาก็อยากให้คุณอดทนสู้ไปด้วยกันเหมือนกัน เขากำลังจัดการแก้ไขมันอยู่นะ เขาก็ไม่ได้ปล่อยวางนะ เขากำลังเตรียมการวางแผนทำทุกสิ่งทุกอย่างให้อุปสรรคปัญหาของพวกคุณมันจบสิ้นลง เขาก็อยากที่จะกลับมาง้อขอโอกาสคุณ เขาอยากกลับมาคืนดีกับคุณ เขาอยากกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณนั่นแหละ คุณก็ยังมีผลต่อใจเขาเหมือนกัน เขายังมีความพิศวาสคุณอยู่มากๆด้วย เขาเจ็บปวดเสียใจทุกข์ทรมานจิตใจมากๆในตอนนี้ที่ทำให้เกิดเรื่องสามดาบขึ้นมา เพราะฝีมือของเขาเอง นี่ไงคะ เขากำลังแก้ไขจัดการ เขากำลังเอามือเขาดึงมีดดาบออกอยู่เลย เขา เสียใจกับตัวเองมากๆที่เกิดเรื่องราวสามดาบขึ้น เขาจะกลับมาแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้ว ที่ผ่านมาเขามีความทุกข์กายทุกข์ใจมากๆเหมือนกันนะ เนี่ยทำให้พวกคุณมีประเด็นกันทะเลาะกัน Tower กันไปเนี่ย เขาไม่ได้มีความสุขเลย เขาร้อนรนจิตใจมากๆ เขาทำให้บ้านตัวเองเกิดไฟไหม้เนี่ยพวกคุณสองคนอาจจะเป็นครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วก็ตามนะ เนี่ยเขาเจ็บปวดเสียใจผิดหวังกับตัวเองมากๆในตอนเนี้ยที่ทำให้ครอบครัวแตกร้าวทำให้เกิดความสัมพันธ์ต้องแยกจากกันไปจบกันไปหันหลังจากกันไปแบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวด้วย คนคนนี้ เขากำลังจัดการมันอยู่นะ เขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะ เขากำลังจะแก้ไขมันทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เนี่ยเขาจะกลับมาง้อขอโอกาสคุณจริงๆด้วย กลับมาครั้งนี้มีความรักที่จริงจังจริงใจกับคุณมากๆ เขาจะถือถ้วยมาขอโอกาสคุณมาขอความรักจากคุณ ตัวคุณก็ถือถ้วยรอคอยเขาอยู่เหมือนกันรอให้เขาไปเติมเต็มความรักให้คุณ ให้คุณมีความสุขความสบายอกสบายใจนั่นแหละนะคะ King of Swords คนคนนี้เขามีอำนาจมีบารมี มีหน้าที่การงานที่ดีด้วยมีความชัดเจนกับหัวใจตัวเองมากๆถ้าเขาต้องการปรารถนาอะไรแล้วเขาจะต้องทำให้มันเกิดความสำเร็จแน่ๆแล้วเขาในตอนนี้เติบโตเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ดีมากๆมีความชัดเจนกับหัวใจตัวเองมากๆแล้วด้วยว่าเขามีความปรารถนาต้องการคุณเป็นอย่างมากแล้วเขาจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณแน่นอนไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอีกแล้ว แล้วเขาในตอนนี้กำลังรอดูสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันคลี่คลายเขากำลังจัดการให้มันจบสิ้นลงแน่ๆสิ่งที่พวกคุณมีปัญหาขัดแย้งกันและกันอยู่ในตอนนี้เขากำลังจัดการมันอยู่นะเขาไม่ได้นิ่งเฉยนะ เพราะเขาได้ตัดสินใจชัดเจนที่จะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีแต่ความชัดเจนไปสู่ความรักที่มีความมั่นคงมีแค่กันและกันอยู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุขนั่นแหละนะ Four of Cups เขาเบื่อหน่ายกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้มากมายเหลือเกินเขามีความปรารถนาในตัวคุณเขาก็ยังเฝ้ารอคอยคุณมากๆอยู่นะเขามีความโหยหาคิดถึงคุณเหลือเกินเขาอยากกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้ เบื่อมากๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคปัญหาขวางกั้นความรักของพวกคุณที่พวกคุณไม่ได้อยู่ด้วยกันในตอนนี้ อยากทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันจบสิ้นลงไวๆแล้วจะกลับมาอยู่เคียงข้างครองคู่กับคุณอย่างมีความสุขมากๆเพราะเขามีความต้องการมีความปรารถนาโหยหาคุณเหลือเกินในตอนนี้เขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้ว ที่ผ่านมามีอุปสรรคปัญหาเข้ามาวุ่นวายมีอุปสรรคปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างในความสัมพันธ์เขาเป็นคนทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นให้ครอบครัวของพวกคุณพังให้ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณต้องจบกันแยกทางกันไปหันหลังจากกันไป แต่เขาคิดได้เขาตื่นรู้เขาเข้าใจความรู้สึกของตัวเองแล้วแล้วเขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมีคุณให้ได้เขาจะกลับมาง้อขอโอกาสคุณเพราะคุณยังเป็นคนที่สำคัญในใจเขามากๆเขามีความพิศวาสลุ่มหลงคิดถึงคุณเหลือเกินในตอนนี้เขาก็ยังเฝ้ารอคอยคุณเหมือนกันเขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันชัดเจนมั่นคงเกิดขึ้นแน่ๆคนที่เขามีความโหยหาคิดถึงคุณเหลือเกินในตอนนี้อยากอยู่ในชีวิตของคุณมากๆคือคนเก่าของคุณนั่นแหละนะคนที่เคยทำร้ายจิตใจกันและกันที่เคยจบกันไปห่างหายกันไปในตอนนี้ไม่ได้อยู่ในชีวิตของกันและกันแต่มีความผูกพันลึกซึ้งกันเป็นอย่างมากอยู่ยังมีความต้องการกันและกันอยู่ คนคนนี้แหละเขามีความต้องการปรารถนาในตัวคุณมากๆเขาจะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้แล้วกลับมาครั้งนี้มันจะเป็นความรักที่จะมีแต่ความสุขเขาจะเข้ามาเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างทำให้คุณมีความสุขสบายอกสบายใจมากๆด้วยนะคะเราจะไปถามให้กันดูเขามีความปรารถนาโหยหาคุณเหลือเกินในตอนนี้ถ้าพวกคุณได้กลับมาครองคู่อยู่ในชีวิตของกันและกันแล้วความรักความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปในทิศทางไหนคะ The Tower ที่ผ่านมาน่าจะจบกันแบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนั่นแหละนะ เขาก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างตามความต้องการตามหัวใจที่เขาเรียกร้องแล้วแหละนะเขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมีคุณให้ได้ กลับมาแบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวด้วย Justice ความสัมพันธ์นี้คุณต้องได้รับความถูกต้องคู่ควรยุติธรรมกับคุณแล้วแหละนะ Eight of Wands บางคนพวกคุณสองคนพูดคุยสื่อสารกันทางโลกโซเชียลก็ได้นะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนทางไกล หรือไม่ถ้าพวกคุณตัดความสัมพันธ์หรือบล็อกกันไป เดินหันหลังจากกันไปจบกันไปไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันที่ผ่านมา คนคนนี้แหละ เขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาพูดคุยกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณ แล้วเขาจะกลับมาเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้ แล้วเขาจะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันชัดเจนมั่นคงไปด้วยกัน ความสัมพันธ์นี้มันต้องมีการเคลื่อนไหวแล้ว มันไม่หยุดนิ่งแล้วแหละนะ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น The Temperance เพราะคุณสองคนตัดกันไม่ขาดสายสัมพันธ์มันยังเชื่อมโยงจิตเชื่อมโยงใจกันเอาไว้อย่างเหนียวแน่น แล้วมันรอการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ที่สวยงามกว่าเดิมมากๆด้วย เพราะมีสายรุ้งขึ้นมาด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากเนี้ย มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้ว The Hangman พ่อคนคนนี้น่าจะทำอะไรยังไม่ได้ในตอนนี้ เพราะเขากำลังเฝ้ารอดูสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือเขากำลังจัดการแก้ไขมันอยู่นั่นแหละนะ รอให้มันจบสิ้นลงแล้วเขาจะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้ เนี่ยเขาจะกลับมาทำงานต่อในความสัมพันธ์นี้ Eight of Pentacles หรือไม่ คนคนนี้เขากำลัง จัดการวางแผนเตรียมการทำงานสร้างอนาคตให้ตัวเองมีความมั่นคง แล้วเขาจะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณแน่นอน เขากำลังสร้างฐานะตัวเองอยู่นะ เพราะเขากลับมาอยู่เคียงข้างคุณครั้งนี้คุณต้องอยู่สุขสบาย เขาต้องดูแลคุณเป็นอย่างดีมากๆ Eight of Cups เขาจะเข้ามาเติมเต็มความสุข ให้คุณมีความรักที่ล้นเอ่อล้นใจกันเลยทีเดียวต่อจากเนี้ย มันมีแต่ความรักที่สวยสดงดงามแล้ว ที่ผ่านมาน่าจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามานั่นแหละเลยทำให้เกิดความไม่ยุติธรรมในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ต่อจากนี้ได้ชัดเจนเลือกคุณตัดสินใจ กลับมาทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณและเขามันเกิดความชัดเจนมั่นคงเกิดขึ้น แล้วเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คู่ควรกับคุณ คุณต้องได้รับความยุติธรรม ความเป็นธรรมในความสัมพันธ์นี้แน่นอน เห็นไหมเขาจะกลับมาง้อคุณขึ้นมาอีกแล้ว เขามาด้วยความรักที่จริงจังจริงใจกับคุณมากๆเลยนะ เขาจะกลับมาสานต่อความสัมพันธ์นี้ให้มันดียิ่งขึ้น และความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่อจากนี้มันต้องมีการพัฒนาไปสู่ความมั่นคงแน่ๆ เพราะคุณเป็นคนรักที่ดีที่สุดของเขาแล้ว เขารักคุณมากมาย เขามีความคิดถึงโหยหาคุณเหลือเกินในตอนนี้ The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา เพราะพวกคุณสองคนคือโชคชะตาพรหมลิขิตของกันและกันตัดกันไม่ขาด มันถึงเวลาที่พวกคุณจะได้วนหวนกลับมาคืนดีกันแล้วแหละนะ พวกคุณจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน ความรักความสัมพันธ์ของคู่นี้ ขึ้นอยู่ที่โชคชะตาพรหมลิขิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรให้พวกคุณจริงๆด้วย ความสัมพันธ์เนี้ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนำทางอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ที่ทำให้พวกคุณทะเลาะกัน Tower กันไปก็เพียงเพราะให้พวกคุณได้เรียนรู้เติบโต เพื่อที่จะมีกันและกันมีอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตาม ให้พวกคุณจับมือชัดเจนมั่นคงกับหัวใจตัวเองแล้วไม่ปล่อยมือกันง่ายๆ เพื่อพิสูจน์รักแท้ของกันและกันนั่นเองนะ แต่พวกคุณกำลังจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาวิบากบททดสอบนี้มาได้แล้ว แล้วพวกคุณจะได้กลับมาคืนดีกัน แล้วความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณต่อจากนี้มันจะเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆ มันจะมีแต่ความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน จะเป็นความรักที่ล้นเอ่อล้นใจแบบนี้เลยทีเดียวนะคะ เราจะไปให้ไพ่ออราเคิลแนะนำแนวโน้มความรักความสัมพันธ์เนี้ย มันจะเป็นไปในทิศทางไหนคะ Back to One Your Love การกลับมาของคนรักเก่าหรือว่าเก่าตั้งแต่อดีตชาติของพวกคุณเลยก็ได้นะ เพราะคุณจะได้วนกลับมาคืนดีกัน เพราะคุณจะได้กลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกัน และกลับมาครั้งนี้มันจะเป็นเส้นทางแห่งความสุข คุณดูสิเส้นทางแห่งความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงมั่งคั่ง มีแต่ความสวยงามอยู่ข้างหน้ารอพวกคุณอยู่นะ ชีวิตคู่ของพวกคุณต่อจากเนี้ย มันจะเปลี่ยนเป็นเส้นทางรักแท้นั่นเอง Do something for someone คนคนนี้เขามีความพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น คือมีใครที่เขาสามารถตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงนิสัยส่วนตัวเพื่ออีกคนได้ นี่มันสุดยอดจริงๆนะคะ แต่มันไม่ใช่แค่เขาเปลี่ยนคนเดียวหรอกนะ ตัวคุณก็พยายามเปลี่ยนนิสัยส่วนตัวของคุณบางสิ่งบางอย่างเหมือนกัน สิ่งที่มันกระบกพร่องในตัวคุณ คุณก็พยายามปรับเปลี่ยนให้มันดียิ่งขึ้น แล้วพวกคุณกลับมาคืนดีกันครั้งเนี้ย พวกคุณพยายามเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้นของกันและกัน แล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมีแต่ความเข้าอกเข้าใจซึ่งกัน มันจะทำพาไปสู่ความสุขความสงบในการใช้ชีวิตคู่นั่นแหละนะคะ Take a chance on the love ความรักความสัมพันธ์เนี้ยไม่ได้ราบรื่นแน่ๆ มีอุปสรรคเข้ามามากมาย เหมือนพวกคุณล่องแก่งล่องเรือเลย มีทั้งโขดหินขึ้นซัดลมแรงแค่ไหนพวกคุณก็ไม่สามารถที่จะเลิกรักกันได้หรอกนะ พวกคุณยังที่จะมีความสู้พยายามจับมืออยู่เคียงข้างกัน สู้ต่ออุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามาบั่นทอนจิตใจทำให้ชีวิตคู่ของพวกคุณมีประเด็น toxic กันไปพวกคุณก็จะจับมือกันร่วมทุกข์ร่วมสุขสู้ไปด้วยกันไม่ปล่อยมือกันง่ายๆหรอกนะ ความสัมพันธ์เนี้ยเหนื่อยกายเหนื่อยใจในช่วงแรกๆของชีวิตคู่ แต่ถ้าพวกคุณผ่านบททดสอบครั้งนี้ด้วยกันไปได้แล้ว มันจะเป็นรักแท้ มันจะเป็นคู่ชีวิตของกันและกัน จะนำพามีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามั่นคงมั่งคั่งมากๆบอกได้เลยว่ามันคุ้มค่ากับรักแท้ของพวกคุณจริงๆนะคะ Inner Knowing ให้คุณกลับมาอยู่กับตัวเองกลับมาอยู่กับจิตกับใจของตัวเองพยายามนั่งสมาธิปล่อยวางให้ได้และทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ คือตัวคุณต้องกลับมาทำให้ตัวเองมีพลังงานที่ดีก่อนและทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นกระจกสะท้อนตัวคุณคุณจะมีพลังงานที่ดีพลังงานที่เต็มเปี่ยมและให้คุณพยายามปล่อยวางให้ได้ห้ามมีอคติเด็ดขาด คิดแต่สิ่งที่ดีคิดบวกเข้าไว้เพราะมันกำลังจะดึงดูดพลังงานที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณ Fulfillment ไพ่บอกว่าให้คุณปฏิบัติตามที่ไพ่แนะนำแล้วทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณเฝ้ารอคอยมันจะเกิดขึ้นจริงกับคุณเร็วๆนี้แล้วนะคะ Past Life Relationship พวกคุณสองคนเป็นคู่กันมาหลายภพหลายชาติแล้วมันเป็นการวนกลับมาของคู่เก่าตั้งแต่อดีตชาติของพวกคุณด้วยพวกคุณจะได้กลับมาคืนดีกันพวกคุณจะได้กลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันและต่อจากนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆพวกคุณเป็นคู่แท้กันนะไม่ว่าพวกคุณจบกันไปแยกทางห่างเหินห่างหายกันแล้วก็ตามอยู่ไกลกันแค่ไหนมันถึงเวลาที่ใช่แล้วพวกคุณก็จะได้หวนกลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันอีกครั้งพวกคุณกลับมารักกันครั้งนี้จะมีแต่ความพิศวาสลุ่มหลงหลงไหลในตัวกันและกันเป็นอย่างมากไม่อยากจากกันไปไหนแล้วนะจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปและต่อจากนี้จะไม่มีเรื่องราวอะไรทำให้พวกคุณได้แยกจากกันไปไหนแล้วเลยนะคะ Forgiving and Learning เขาจะกลับมาขอโทษขอโอกาสในทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณทำให้คุณผิดหวังเสียใจ ทำให้พวกคุณมีประเด็นกันจบกันไปในแหละที่ผ่านมาเขาจะกลับมาแก้ไขจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้มันคู่ควรกับคุณพวกคุณจะได้กลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันอย่างมีความสุขแล้วแหละนะคะ เปิดพวกคุณจะได้จีบกันใหม่พวกคุณสองคนจะได้กลับมาเรียนรู้เริ่มต้นกันและกันอีกครั้งกลับมาครั้งเนี้ยมันจะเป็นความรักที่จะมีแต่ความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันเพราะพวกคุณได้ไปเรียนรู้จัดการแก้ไขมีการเติบโตมีความเข้าใจในความรักแท้เป็นอย่างดีมากๆแล้วสิ่งที่มันบกพร่องของแต่ละคนพวกคุณก็ได้จัดการเปลี่ยนแปลงให้มันดียิ่งขึ้นและพวกคุณรู้จักความรักที่แท้จริงและต่อจากนี้พวกคุณจะกลับมาอยู่เคียงข้างของคู่เป็นกำลังใจที่ดีของกันและกันจับมือให้กำลังใจกันพวกคุณจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขความสบายอกสบายใจมากๆด้วยขอบคุณนะคะสุขสมหวังในความรักมีความสุขในชีวิตสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองสวัสดีค่ะ